มันก็ยังมีลุ้นอยู่นะเพื่อน
2-3 วันครับ
มันก็ยังไม่รู้เป็นอะไร
พอทราบไหมครับ
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ PC ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง 40%เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella add ไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด FJ07 คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
ต้องเติมเยอะไหมครับ
ไม่ครับผม2ใบแดง3ใบแดงก็เจิดจรัสได้แล้วเอาจริงๆแต่ว่านะมันก็ช่วงต้นน่ะถ้าเพื่อนๆที่จะเล่นนะครับแบบว่าช่วงต้นให้มันเล่นง่ายเนี่ยลุงก็แนะนำอันนี้เลยครับ Step Up นะครับผม Step Up จุดเริ่มต้นการผจญภัย นี่ครับอีก3 step 4 step เนี่ยนะครับ2 step เนี่ยไปถึง30แบบสบายๆเลยเพราะว่ามันได้ของเขียวตีบวก6มาให้ตั้งแต่ต้นแล้วก็
ผมเติม 99บาทพอครับ
อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ธนูนะครับธนูบวก8นะครับถ้าใครจะจัดนะครับไปจัดที่ Stella Gold Plus ได้นะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ลุงถูกกว่ามากๆลุงจะยกตัวอย่างความประหยัดให้ฟังกันแล้วกันอันนี้คือ249ใช่ไหมถ้าจัดที่ตรงนี้นะครับแต่ว่ากับ Stellar เนี่ย
99 แพ็คไหนครับ
1197เท่านั้นครับ99คืออันนี้ครับ Step Up 1มันจะได้อาวุธบวก8มาครับตัวนี้อันนี้99นะแต่กับ Stellar ไม่ถึงนะถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยลุงแนะนำว่ากับ Stellar เลยนะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ลุงไปสอบถามแอดมินเขาได้นะครับ เนี่ย2 step เนี่ยที่ลุงใช้นะครับ2ใบแดงมีทอนนะครับอันนี้2ใบแดงมีทอนนะ2 step เนี่ย step ที่1นะครับมันจะได้อาวุธมาละแล้วก็จะได้เหรียญนี่มาด้วยซึ่งเหรียญนี้มันเพิ่มค่าแม่นยำได้นะครับเอาไปลงคอลเลกชันแล้วก็จะได้ตั๋วสุ่มมา อันนี้ก็จะได้เหมือนกันถ้าหากว่าเอา2 step เนี่ย2แดงมีทอนเนี่ยอันนี้มันจะได้ตั๋วมาทั้งหมดเนี่ย11ใบด้วยกันนะครับตั๋วเนี่ยตั๋วทองเนี่ยนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับจะคุ้มอันเนี้ยคุ้มกว่า step เนี่ยถ้าใครจะเอาเนี่ยเอา step ดีกว่ามันคุ้มกว่า นะครับ2 step เนี่ย2แดงมีทอนแน่นอนความประหยัดคือเปรียบเทียบง่ายๆนะครับอันเนี้ย249นะครับ249แต่กับ Stellar เนี่ยแค่197เท่านั้นเองนะครับก็คิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มขนาดไหนลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับอย่าลืมบอกแอดมินด้วยนะว่ามาจากช่องของ LUNGFAPZ ครับอะไรเงี้ย เป็นการสนับสนุนลุงอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้20คือ บ่อเกลืออันนี้ยัง เดี๋ยวขอทวนความจำแป๊บหนึ่งเรามาดูของที่มันจำกัดเวลากันดีกว่าอันนี้ก็คือ ของ2อย่างเนี้ยในช่วงกิจกรรมฮาโลวีนนี้ใช่ไหม ถูกปะ dungeon ทั่วไปปะอยู่ตรงไหนนะอ๋อกิจกรรมนี่ใช่ปะ1ชั่วโมงต่อวันนะครับแล้วเขาให้ หินเพิ่มเวลาเรามานะครับเราไปดูดีกว่าว่า ในกิจกรรมนี้มันมีอะไรแจกนะครับสำหรับเกม Raven 2นะครับกับกิจกรรมฮาโลวีนนะซึ่งลุงก็ยังไม่เคยเข้าเหมือนกันเรามาดูไอเทมหลักที่มัน drop ใน dungeon นี้กันดีกว่านะครับ dungeon นี้มีโอกาสที่จะ drop นะครับอย่างแรกก็คือตะกร้าของขวัญของทิกซี่นะครับอันนี้คือเป็น ตั๋วสุ่มนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นลูกอมนะครับซึ่งตัวลูกอมเนี่ยคุณสมบัติมันก็คือเอามาเพิ่มค่า stat ให้ตัวละครนะครับเพิ่มอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่มาดูกันก่อนดูของกันก่อน สำหรับเจ้าตัวลูกอมนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีบวก3แล้วก็แม่นยำบวก3ให้นะครับส่วนเจ้าตัวหินนี่มันก็คือหินที่เอาไว้เพิ่มเวลานั่นเอง1ก้อนจะเพิ่มเวลาได้30นาทีนะครับเรามี9ก้อนเลยนี่หว่า ดังนั้นผมว่าเราไปลงดันกันหน่อยดีกว่านะครับไปทดสอบ dungeon ในกิจกรรมของฮาโลวีนในเกม Raven 2กันนะครับ ไป โอ้ตายแล้วทำไม เนี่ย แล้วมายืนอยู่แบบนี้เดี๋ยวก็บินกันหรอก วิดนตรีเพราะจัง แล้วเรามาตบฟักทองครับ drop ฟักทองมา1ชิ้น ขออนุญาตเปิดดูนะครับว่าฟักทองที่ drop มานั้นมีประโยชน์อย่างไรสามารถ craft item ได้อุ้ย ไหนดูซิครับอะไรได้บ้าง ถ้าเราจะ craft ตั๋วทอง
ไม่ชวนชวน
อันนี้ เราจะต้องใช้ฟักทอง500ชิ้นนะครับผมตอนแรกเล่น Legend of Vimia ก็ การ์ดจอไม่ไหวคอมมูทานก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกมนี้เราต้องเก็บฟักทอง500ชิ้นนะครับเพื่อที่เราเนี่ย จะทำเป็นตั๋วทองนะครับแต่ถ้าเราจะเอากล่องม่วงเราจะต้องใช้ผ้าคลุมของทริกซี่นะครับของทริกซี่เนี่ย1อันแล้วต้องเก็บฟักทองถึง 20,000 ชิ้นด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวกล่องสีม่วงตัวนี้มัน drop อะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ สำหรับในกล่องนี้นะครับโอกาสที่มันจะ drop เนี่ยนะครับก็ได้แก่ไอ้กล่องเรียกวัตถุโบราณอันนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นของพวกนี้นะครับโอ้โหเฮียแล้วแม่งบวก4ให้ด้วยนี่มันของดีเลยนี่หว่ามีหน้ามันแพง นะครับนี่ก็คือกล่องนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกตั๋วต่างๆใช่ไหมกับกล่องต่างๆนะครับกล่องระดับวีรชนหุ้ยของดีเลยนะเว้ย โอ้โหนี่กูพลาดกิจกรรมนี้ไปได้ยังไงวะครับเนี่ย แต่ว่า 20,000 ฟักทองเลยนะเพื่อนนะ ตอนนี้เรามี12แล้วงั้น ผมว่าคลิปวิดีโอนี้ไลฟ์นี้เราไม่ต้องไปไหนกันหรอกกูว่านอนกองกันอยู่ตรงนี้แหละ เอาไปสัก1ชั่วโมงเพิ่มไปอีก1เม็ดนะครับ สวยๆก็มาลงฮาโลวีนมาเข้า login ไม่ได้เป็นเพราะอะไรเหรอครับมันขึ้นว่า จุดๆไม่ถูกต้อง มันขึ้นว่าไม่ถูกต้องอ่ะหมายถึงยังไงวะเพื่อน มัน login ไม่ได้เหรอ แค่มัน login ไม่ได้ใช่ปะ ถ้ามัน login เข้าไม่ได้ลุงยังพอตอบได้นะแต่พอมันมีไอ้คำลำไอ้ที่ต่อมาเนี่ยลุงก็
ใช่ครับ
หงายท้องเลยเหมือนกันหงายเก๋งเลยเหมือนกันว่าเหตุผลที่มันไม่ได้เพราะอะไร ถ้ามัน login ไม่ได้ใน PC หรือมือถือ อันนี้มันจุดปล่อยบอทเลยนะนี่เพื่อนตรงเนี้ยเอาจริง โอ้โหรู้งี้กูมาเก็บฟักทองมากี่วันแล้วครับกิจนี้ไหนใครรู้บอกทีสิ เอ้า11ใบทุกคนสีม่วงหูยถ้าลุงได้ม่วงอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าลุงได้ม่วงอีกตัวหนึ่งนะลุงจะมีเซอร์ไพรส์
ไม่รู้เป็นอะไร
มันก็ยังมีลุ้นอยู่นะเพื่อน
2-3 วันครับ
มันก็ยังไม่รู้เป็นอะไร
พอทราบไหมครับ
เวอร์ชั่นอะไรครับที่ว่ามัน login ไม่ได้นี่เวอร์ชั่นอะไรไหนบอกลุงสิมือถือใช่ไหมเล่นในมือถือใช่ไหม อ่ะมีให้ลุ้นกันนะครับตรงนี้เพื่อน เฮ้ยม่วงจริง ม่วง
ใช่ครับมือถือ
<laughs> ม่วงพ่อง <laughs> ม่วงหาอะไรอย่างงี้ ออกยากจังหวะ มือถือ เดี๋ยวนะผมกำลังเรียบเรียงไอ้นี่อยู่ แป๊บหนึ่งเพื่อน เราจะให้คำตอบนายเร็วๆนี้ นายเรารอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห
ผมได้แต่ฟ้า
นั่นน่ะสิทำไมมีแต่ฟ้าวะ
มันเพิ่งมาเป็นครับ
อ๋อมันเพิ่งมาเป็นด้วย บั๊กปะวะมันน่ามันจะบั๊กอะไรอะ ล้าง cache เกมแล้วก็ login ใหม่ดิ ถ้าโทรศัพท์อะล้าง cache ไฟล์เกมมันนั้นก็อัปเดตตัวเกมมันใหม่ดูครับ ของผม เป็นบ่อยนะครับเกมเนี้ย เป็นบ่อยยังไงเนี่ยถามเพื่อนผมเนี่ยอยู่ในไลฟ์เนี่ยไอ้แซนจิ86อะไรเนี่ยนะครับคือผมเป็นงี้ผมไปจัดแพ็คมาแล้วมันก็ไม่ยอมเข้าให้ผมสักทีแล้วก็ login ทับซ้อนครับ login ทับซ้อนหมายถึงว่า อยู่ๆมันก็ เหมือนยัง login ค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยของผมก็เป็นแต่ว่าอาการของเราเนี่ยลุงไม่เข้าใจจริงๆกับไอ้คำที่ว่า มัน login ไม่ได้มันบอกว่าอะไรผิดพลาดนั่นน่ะ ก็เลยแบบงงๆกับตรงนั้นนะว่าทำมันผิดพลาดอะไรวะ ทำไมถึงเป็นผิดพลาดตรงนั้นเพราะว่าไอ้เกมนี้มันไม่ได้มีระบบบล็อกเชนนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนของตรงนั้นน่ะ เมื่อกี้ลุงก็เอาความรู้จากอีกเกมหนึ่งมาตอบเรานะลุงเกือบสับสนไม่ใช่อะไรหรอก
ผมก็งองูงองู555
ลองล้างแคสแม่งเลยง่ายดี ไม่ค่อยสวยอะไม่ถูกจริตเลยอย่างเงี้ย ผมว่าเนี่ยแหละ นี่ SEO ถ้ามีมีดตรงแขนนี่คือใช่เลยไอ้หมอนี่ SEO ชัดๆ <laughs> ก๊อตเข้ามายังก๊อตเร็วๆมาฟาร์มฟักทองโอ้โหกูเพิ่งรู้ ได้68แล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ครบ 20,000 ชิ้นละไม่ต้องรีบ ชั่วโมงเนี้ยไม่ต้องรีบเพื่อน บอกได้เลย คือ ใน map มันมีโอกาส drop ตั๋ว มาเลยใช่ปะ ไม่ใช่แค่ drop ฟักทองถูกไหม แมวจรจัดสวัสดีนะครับไหนเพื่อนลองไปไอ้ล้างแคสใหม่ดิ
เชิญมาหน่อยครับ
มันอยู่ในดันก๊อต dungeon กิจกรรมอะฮาโลวีนเข้ามาเลย อยู่ชั้นแนวไหนวะเนี่ยมันดูชั้นแนวได้ปะเนี่ยอยู่ชั้น2เพื่อนแนว2ตามมาเนี่ยครับโอกาสที่มันจะ drop ครับมันคือนวัตกรรมที่เรียกว่า ไอเนี่ยครับไอตั๋วทองเนี่ยโอ้โหนี่ของดีเลยนะนี่ดูดิโอกาสที่จะออกก็ไม่ได้มากได้มายสักเท่าไหร่นะครับก็ 0.50000 เนี่ย 0.5 พันเปอร์เซ็นต์ นะ ก็น่าจะอ่วมอยู่เหมือนกัน <laughs> เราต้องไปตีมอนตัวไหนดีวะ ยายโจรขโมยหลุมศพไอไปหาไอหมอนี่ดีกว่าไป ติดตามเป้าหมายครับย้ายหลุมย้ายหลุมเอ้ากูอยู่ตรงนี้เหรอ โถ่เอ้ยนึกว่าอยู่ไกล Welcome. สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามครับผม อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Raven 2นะครับแล้วจากอยากอะไรแบบคุ้มๆนะฮะจัด แพ็คคุ้มๆนะครับอย่าลืมนะ Stella Gold Plus นะครับผมถูกแน่นอน ถูกใจสุดๆไปเลยเฮ้ย EXP มันได้เยอะอยู่นะเว้ยมอนแม่งตัวละ 20,000 เลยนะดูดิ EXP 20,000 เนี่ย วันนี้ผมอาจจะ45ก็ได้นะ แต่ผมอยู่ในหลุมนี้อ่ะหลุมเนี้ยมันขึ้นว่าสาเหตุ การซื้อขายไม่ถูกต้องเอ้าอะไรวะทำไมขึ้นอย่างนั้นวะ สาเหตุซื้อขายไม่ถูกต้อง เป็นตั้งแต่เปิดเกมเลยเหรอ <coughs> อะไรวะทำไมมันขึ้นแบบนั้นวะ งง แบบนี้มันก็หาคำตอบยากนะเว้ยเพื่อนจริงๆ แบบนี้หาคำตอบยากมาก เพราะถ้ามันเป็นอยู่ระหว่างเล่นเกมเนี่ยเราเล่นอยู่ระหว่างที่เราเล่นแล้วแบบเราไปจัดแพ็คมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันขึ้นเตือนอย่างนั้นน่ะเรายังพอเข้าใจเว้ย ว่า มันจะตอบกันยังไงบ้างมันสามารถ report ตรงไหนได้บ้าง แต่พอมัน
ตอนเย็นยังเล่นได้อยู่เลยครับ
ผมก็หงายท้องเหมือนกันนะเจอแบบเนี้ย ประเด็นคือเราเล่นเฉยๆไงเราเล่นแล้วเราแค่เข้าออกเกมเฉยๆไงถูกปะ เรายังไม่ได้ปาดแพ็คไหนเลยอย่างเงี้ย ไออมยิ้มนี่มันอยู่ได้กี่นาทีเนี่ย300วินาทีนี่มันกี่นาทีวะ ผมต้องลากมันมาลงตรงนี้ไว้แล้วก็เปิดออโต้ไว้ครับ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
นี่แหละปัญหาใหญ่เลยคือเราบอกเราไม่ได้จัดอะไรนี่แหละ แล้วมันขึ้นเตือนแบบเนี้ยลุงก็หงายเก๋งเลยเหมือนกันตอบไม่ได้เลยเหมือนกันครับไม่รู้ต้องตอบยังไงเลย คือถ้ามันเป็นอยู่ระหว่างเล่นแล้วเราจัดแพ็คเนี่ยแล้วมันขึ้นเตือนอย่างนั้นนะเรายังพอที่จะแบบ หาคำตอบให้กันได้หรือไม่มันจะควรจะไป report ตรงไหนไปรายงานตรงไหนเงี้ย แต่พอมันเป็นตั้งแต่เข้าเกมแล้วมันขึ้นแบบนี้เราก็เงือบเหมือนกันนะ ไหนอะตั๋วทองกูอะเห็น drop เลย105แล้วครับผมแหกนิดเดียวครบ 20,000 นะครับไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไหนขอดูอีกทีหนึ่งดิว่ามัน craft อะไรได้บ้าง มัน craft ตุ๊กตาเอ้า เฮ้ย อันนี้เป็นเครื่องรางนี่ ไอ้เหี้ยเครื่องราง ต้องใช้ 1,500 อุ้ยอันนี้อ๋อมึงต้องไปไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่ก็ต้อง craft มาจากตัวพิกซี่ ซึ่งพิกซี่เนี่ยอาจจะออก เนี่ยแล้วมึงต้องเอาอีพิกซี่สีเขียวตายโหงแล้วคือมึงต้องมีอีพิกซี่สีเขียวนี่ก่อนหรือไม่ก็ต้องเป็นสีน้ำเงินเว้ยเพื่อที่จะหนึ่งตัวเพื่อที่จะเอามาใส่ให้เป็นสีม่วงที่ผายละหลายขั้นหลายตอน <laughs> ดูทรงละกูดูทรงละ อย่าเพิ่งท้อครับ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแค่ 1,500 ชิ้น ไม่ขนาต่อมความอยากของเราหรอกใครก็ได้ไปตามแมทธิวมาให้กูที กูว่าตามแมทธิวออกจากกิวไปแล้วว่ะคิดดูดิ แมทธิวคงเข้าใจว่าผมไม่เล่นแล้วอ่ะ แมทธิวทอดทิ้งเราไปแล้วครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะ เราอยู่ในดันนี้แหละกันยาวๆไปเลย คงไม่ได้ไปไหนแล้วครับ อุ้ย ลืมบอกไปใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามขอใจส้มด้วยนะครับเพื่อนครับ ใจส้มกี่ดวงวะวันนี้
เข้าไปตรงไหนนะ
ใจส้มผมกี่ดวง เข้ามาที่ตรงนี้ครับกดขีด3ขีดแล้วก็กด dungeon กิจกรรมเนี่ยแบบนี้เลย แบบนี้ หมดอายุวันไหนเนี่ย
Thank you.
หมดอายุวันไหนวันที่12เดือน11ใช่ปะ
1ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ ต้องมานะไม่มาไม่ได้นะเว้ยนี่แบบนี้แม่งเจ๋งนะเว้ยเนี่ยโอกาส drop ดูดิของ drop หลักนะก็คือมีอยู่3ชิ้นด้วยกันอันนี้คือ drop แน่ๆนะครับหลักเลย drop แน่ๆแต่ก็ไม่ได้การันตีว่า เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับซึ่ง ตั้งแต่ผมเล่น MMO มาเนี่ยถ้าพูดเรื่องดวงกับผมเนี่ยนะผมก็ค่อนข้างที่จะเข้มอยู่นิดนึงเหมือนกัน เข้มเลยอะ เอาใจส้มแค่อันเดียวเหรอ เดี๋ยวนะลุงดูไอ้นี่ก่อนนะ ดูเขาเรียกว่าอะไรวะมันกดดูไหนละทีนี้ ใจส้ม5นี่ไง challenge มันใจส้ม5ใจส้ม5ดวง เอาขอคนละดวงนะครับเพื่อน ใครมีก็ให้กันหน่อยนะแค่5ดวงเอง คนละดวงคนละดวง เพลงประกอบแมปมันดังไปปะไม่เนาะ เพลงมันคงไม่ติดลิขสิทธิ์มั้งเนี่ย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับหูยไม่เจอกันนานขอโทษที่ว่าหายไป 2-3 วันได้ 3-4 วันเลยว่าไม่ได้เล่นน่ะแมทธิวออกคิวไปแล้วอ่ะไปตามแมทธิวมาดิ เสียใจหน่อยแมทธิวไม่อยู่อ่ะ
ไม่ดังครับ พี่แฟบ
หมายถึงพี่
ทำไมไลฟ์ลุงไม่เด้ง
ก็มันโดนแจ้งเตือนมันโดนไอ้นี่อยู่ติดแดงอยู่ครับก็เลยขอใจส้มคนละดวงนี่แหละเปิดการมองเห็นให้ผมหน่อยนะเพื่อนนะใครที่กดติดตามแล้วอ่ะใจส้มคนละเม็ดได้ไหม ช่วยหน่อยดิ มันไม่เตือนครับ เพื่อนผมก็ไม่เห็นไลฟ์ผมเหมือนกัน ผมก็ทำตัวพังแล้วครับเล่นใหม่แล้วครับลุงเอ้าพังก็หรอ แต่ก็ถือว่ากลับมาในช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะเรากลับมาในช่วงที่เกมมีกิจกรรมฮาโลวีนด้วย ก็ใช้ได้อยู่นะ เอาจริงมันก็ใช้ได้อยู่นะเพื่อน
เล่นดูเหมือนลุง
อันนี้ ฮะ
ไม่มีเวลาเล่นเร
ไม่เวลาเล่นเลย สงสัยช่วงนี้ งานปาล์มจะยุ่ง <laughs> เป็นไงปาล์มงานยุ่งไหม ไม่เจอหน้าปาล์มนานนะ แต่พี่ก็เข้าไปส่องน้องบ่อยๆแหละ
สุดสุด
สู้ๆครับผม ไปด้วยกันไปด้วยกัน วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็วันที่1แล้วนี่นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็
เมื่อคืนโดนจับแต่งผี
เรียบร้อยลุงเห็นอยู่ไปใช้ได้อยู่นะ <laughs> ใช้ได้อยู่นะปาล์ม แว็บแรกเห็นปุ๊บเดี๋ยวกูจะอุทานเลยไม่ใช่ไอ้ปาล์มจริงปะวะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับตลอดระยะเวลา หลายวันที่ผ่านมากว่าจะสิ้นเดือน
หล่อนตัวเองจัด
ทุกคนยังคงไหวอยู่นะครับเข้มแข็งกันต่อไปนะครับพรุ่งนี้ก็เดือนใหม่แล้วนะครับเดือนพฤศจิก อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ นับถอยหลังไปด้วยกันขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อดทนต่อสู้กับปัญหาในชีวิตกันไป แต่ไม่เห็นลุงเล่นน่ะ ผมเลยพังเลยเอ้า
เกมแนว NF ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ครับผมตัวนี้เล่น ธรรมดาแต่ถ้าเป็น NF เนี่ย มันชื่อเกมว่า Legend of Vimia นะครับ
สายฟรีตัวไหนดีครับ
Legend of Vimia ลุงก็เล่นนะลุงก็เล่นแต่ว่ามัน stream ไม่ได้เพราะว่า การ์ดจอผมไม่ไหวนะครับ คือตอนเนี้ยคอมผม run ได้เต็มที่ก็แค่ Unreal Engine 4 แต่ Unreal Engine 5 ผมยอมแพ้จริงๆ ผมทดสอบแล้วผมลองแล้ว
ลุงได้ลองเกมใหม่ไหม
เล่นแล้วเล่นอยู่เล่นด้วย <laughs> สายฟรีตัวไหนดีนะครับ สายฟรีตัวไหนดีเนี่ย ถ้าให้แนะนำเลยเอาแบบไวๆเลยก็คือสายธนูครับ
รอคิวนานนะลุง
สายธนูสายที่ผมเล่นอยู่นี่แหละ อันเนี้ยฟาร์มไวนะครับ โตไว เขาก็มีข้อเสียของเขานะครับ สายธนูมันฟาร์มไวนะครับ เวลาเดิน quest เดินอะไรเนี่ยมันจบง่ายจบไว ข้อเสียเขาก็คือเขาจะบางมากๆนั่นเองนะครับ บางมากๆเลย นะครับ อาจจะมีปัญหาเวลาที่แบบไป fight กับ มอนที่มันมีเลเวลใกล้เคียงกับเรานะครับ สมมติว่าเรา 40 มอน 38 39 อย่างเงี้ยอาจจะแบบเจ็บนิดนึงนะครับ ไม่นิดเนี่ยเจ็บหนักเลยแหละนะครับ ระบมระทมทุกข์ ต่อมานะครับที่อยากแนะนำให้เล่นจริงๆเนี่ยมันก็คือสาย support mage support นะครับไม่ใช่ mage จ๋านะ เป็น mage support นะครับที่ผมอยากแนะนำให้เล่นจริงๆสำหรับคนที่แบบ ฟรีหรือว่าประหยัดเนี่ยควรจะเป็น mage support ไม่ใช่ mage จ๋าเลยนะครับเพราะว่าถึง mage เนี่ยมันจะมี damage ที่แรงก็จริง แต่มันก็ยังคงมีข้อจำกัด ในเรื่องของ skill นะครับ mage เขามีความแรงที่ skill นะ เพราะฉะนั้นในการโจมตีกายภาพของเขาค่อนข้างที่จะปุกปิกนิดนึงนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะลำบาก อย่างที่เห็นครับเกมเนี้ย ผมก็ไม่รู้ทำไม อัตราการฟื้นฟู mana มันแบบโอ้โห เหมือนตีฟรีอ่ะเห็นไหมตัวละครผมมันตีฟรีแล้วเนี่ย mana มันหมดเนี่ย mana มันเด้งไม่ทัน นะครับ ที่ให้เล่นสายพระเพราะว่าพระเนี่ยเขามีข้อดีหนึ่งอย่างสำหรับตัวเขานั่นก็คือเขาสามารถ buff แล้วก็ฟื้นฟูให้ตัวเองได้นะครับ buff damage ให้ตัวเองได้ buff เกราะหรือไม่ก็ฟื้นฟูให้ตัวเองได้ ซึ่งมันก็มีไอ potion HP ที่คอยช่วยด้วย ถึงน้องจะ damage เบา แต่ว่าสาย support เนี่ยเขาสามารถยืนฟาร์มได้นาน นะครับ สมมุติว่าต้องไปตีมอนแบบ 120 ตัว ธนูเนี่ยอาจจะฟาร์มไวก็จริง แต่ก็อาจจะเจ็บหนัก อาจจะต้องเข้าออกหลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะเข้า พอเจ็บก็ต้อง warp ออกมาเพื่อที่จะไปซื้อยาแล้วก็กลับมาใหม่ แต่สำหรับสาย support เนี่ยเขาจะยืน fight ได้ ยืน fight ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบน้องมันจะไม่ไหวจริง ๆ ถึงเขาจะช้าแต่เขามั่นคง สายฟรีเนี่ยผมแนะนำเป็น 2 สายนี้ครับ ก็คือธนูกับ mage support นั่นแหละ นะครับมี buff กับ heal damage เบาแต่ยืนฟาร์มนานได้ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสาย support นั่นก็คือสาย support เขาสามารถที่จะยืน fight กับ monster ที่มีเลเวลสูงกว่าเขาได้ด้วย สมมติว่าเขาเลเวล 30 เขาอาจจะสามารถสู้กับมอนที่เลเวล 31 หรือว่า 32 ได้นะครับ เพราะว่า คุณสมบัติ passive ติดตัวของเขานั่นเองนะครับ พวกฟื้นฟูพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสายธนูเนี่ยมันไม่มี นะครับ จะลำบากหน่อยก็จะเป็นพวกดาบใหญ่นะครับ พวก berserk พวกอะไรพวกนั้นนะจะลำบากหน่อยในช่วงต้น ลำบากนะที่นี้คือ พวกสายดาบใหญ่เนี่ยเขาจะไปเก่ง late game ถ้าให้พูดตรงๆเลยถ้าจะเล่นดาบใหญ่ ไม่มีของเนี่ยไปเล่นธนูไม่มีของยังดีกว่า ดาบใหญ่เขาจะเก่ง late game มากๆนะครับพอ late game ไปเนี่ยเขาจะเก่งเขาจะมี HP เยอะ damage เขาก็จะเยอะคือเขาจะยืน fight ได้อะแต่ช่วงต้นเนี่ยจะลำบากเพราะช่วงต้นมันเป็นช่วงที่เดิน quest จุกจิกค่อนข้างเยอะมากๆพวกดาบใหญ่เนี่ยมันจะเข้าไปตีไม่ทันมันจะเสร็จพวก mage support แล้วก็เสร็จธนูหมดเลย assassin อย่างเงี้ย assassin ก็ยังไวกว่าแต่ดาบใหญ่เขาจะค่อยๆวิ่งไป skill เขาก็มีแหละพุ่งเข้าไปทุบไปฟันเขาก็มีแต่มันก็ต้องรอ cooldown ไงมันไม่ทันจะกินนะครับมันจะช้ากว่าเขาหน่อยในกลุ่ม แต่ถ้ามีเพื่อนช่วยก็ไม่มีปัญหาครับสร้างปาร์ตี้ไปเกมนี้มันสามารถ ล็อกเป้าโจมตีเป้าหมายเดียวกันได้นะครับซึ่งมันจะมีผลดีในการฟาร์มมากๆถ้าใครที่เน้นฟาร์มเนี่ยลุงแนะนำว่าให้ไปเป็นตี้พอไปเป็นตี้ปุ๊บเนี่ยกดล็อกเป้าโจมตีตัวเดียวกันนะครับมันจะนับแต้มพร้อมๆกัน1ตัว2ตัว3ตัวแป๊บเดียวมันก็ครบ ครับก็ประมาณนั้นครับสำหรับ top tier นะ top tier ก็มี2ตัวนี่แหละคือธนูกับ mage support ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็คงจะต้องรอดูอัปเดต patch หน้ากันต่อไปว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับ